إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านครับ ขออนุญาตที่จะได้ย้ำเตือนตัวของกระผม และพี่น้องทุกท่านให้มีการตั้งมั่นอยู่ในความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆไม่ว่าเราจะอยู่ณสถานที่แห่งใดก็ตาม เพราะการตักวาหรือว่าความยำเกรงนั้นถือว่าเป็นเสบียงที่ดีที่สุดครับที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้รับความปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับก่อนอื่นต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ให้เราท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และได้มีโอกาสมาละหมาดจุมอะห์ร่วมกันณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งถือเป็นเนียมัตความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา เพราะว่าการมีชีวิตอยู่นั้นก็หมายถึงการที่เรานั้นมีโอกาสที่จะประกอบอามาลอิบาดะห์คุณงามความดีต่างๆเพิ่มเติมได้อีก ซึ่งแตกต่างจากผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ที่พวกเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสอีกแล้วครับที่จะย้อนกลับมาประกอบคุณงามความดีต่างๆเช่นเดียวกันกับเรา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะได้มีโอกาสมาร่วมละหมาดจุมอะห์ด้วยกันเหมือนกับเรา บางคนนั้นติดธุระทางโลก วุ่นอยู่กับการทำงานทำธุรกิจจนไม่สามารถที่จะละทิ้งได้บางคนนั้นต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ทำให้ไม่สามารถมาร่วมละหมาดจุมอะห์ร่วมกันกับเราได้ และที่น่าเสียใจไปกว่านั้นนั่นก็คือบางคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้โอกาสแก่เขา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีเวลาว่างแต่เขานั้นกลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับการมาละหมาดจุมอะห์เลยด้วยซ้ำซึ่งเขานั้นเนี่ยปล่อยให้ เรื่องไร้สาระทางทางโลกเนี่ยมาบดบังภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ แต่สำหรับพวกเราเนี่ยที่อยู่ณที่แห่งนี้ เราคือผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเลือกสรร และให้ความสะดวกง่ายดายแก่เราในการมาละหมาด วันศุกร์ร่วมกันณมัสยิด ดังนั้นขอให้เราเนี่ยได้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ให้มากๆครับเพื่อเป็นการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสมาละหมาดวันศุกร์ร่วมกันได้มีโอกาสมาพบปะเจอเจอกันในรอบสัปดาห์ ในบ้านของพระองค์ ดังนั้นคุตบะห์ในวันนี้จึงขอพูดในถึงหัวข้อเรื่อง ความสำคัญความประเสริฐและมารยาทในวันศุกร์ เพื่อเป็นการเตือนใจแล้วก็ช่วยให้เราทุกคนเนี่ยได้เก็บเกี่ยวผลบุญของการมาละหมาดวันศุกร์กันได้อย่างเต็มที่ ประเด็นที่หนึ่งที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ ความประเสริฐของวันศุกร์ วันศุกร์เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสัปดาห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประทานซูเราะห์หนึ่งที่ชื่อว่าซูเราะห์อัลจุมอะห์มาเพื่อเป็นการพูดถึงความสำคัญของการมาละหมาดวันศุกร์โดยเฉพาะ และในอายะห์ที่เก้าในซูเราะห์อัลจุมอะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอิซานูดิยะลิศศอลาติมิยอมิลจุมอะติฟัสเอาอิลาซิกริลลาฮิวะซะรุลบัย ซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย เมื่อได้มีเสียงร้องเรียกอาซานเพื่อทำการละหมาดในวันศุกร์ก็จงรีบเร่งไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์เถิด และจงละทิ้งการค้าขายเสียนั่นเป็นการดีสำหรับพวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้ ซึ่งอายะนี้เนี่ยได้ เน้นย้ำถึง การมาละหมาดวันศุกร์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกมากกว่าเรื่องราวหรือว่าภาระทางโลกนั่นเอง ซึ่งความประเสริฐประการที่หนึ่งวันศุกร์ก็คือวันอันประเสริฐที่สุด โดยมีหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า คอยรุยามินตะละอัตฟีฮิอัชชัมซุยามุลจุมอะติ ฟีฮิคุลิกออาดัมวะฟีฮิอุดขิลัลญันนะฮ์วะฟีฮิอุคริจมินฮาวะลาตะกูมุสซาอะตุอิลลาฟียามิลจุมอะติ รอวาฮุมุสลิม ความหมายก็คือวันที่ดีที่สุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นก็คือวันศุกร์ฟีฮิคุลิกออาดัม ในวันนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างท่านนบีอาดัม วะฟีฮิอุดขิลัลญันนะฮ์ และในวันนั้นพระองค์ทรงนำเขาเข้าสู่สวนสวรรค์ วะฟีฮิอุคริจมินฮาและในวันนั้นพระองค์ก็ทำให้เขานั้นออกจากสวนสวรรค์ วะลาตะกูมุสซาอะตุอิลลาฟียามิลจุมอะติและวันกิยามะห์นั้นจะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่ในวันศุกร์เท่านั้น รายงานโดยมุสลิม ต่อมาความประเสริฐในประการที่สอง วันศุกร์คือของขวัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่ประชาชาตินี้ มีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อะดัลลัลลอฮุอานิลจุมุอะติมันกานะกับลนะ ฟะกานะลิลยะฮูดียะมุสซับติวะกานะลินนะศอรอยะมุลอะฮัด ฟะจาอัลลอฮุบินาฟะฮะดานาลิยามิลจุมุอะติ นะฮนุลอาคิรูนะมินอะฮลิดดุนยาวัลอาวะลูนะยะมัลกิยามะฮ์รอวาฮุมุสลิม ความหมายนั่นก็คืออัลลอฮ์ทรงทำให้ประชาชาติที่มาก่อนเรานั้นหลงทางจากวันศุกร์ ชาวยะฮูดยึดถือวันเสาร์ส่วนชาวนาซอรอยึดถือวันอาทิตย์ แต่พระองค์นั้นได้ทรงนำพวกเรามาและทรงชี้นำเราให้รู้จักกับวันศุกร์ ดังนั้นนะฮนุลอาคิรูนะมินอะฮลิดดุนยาวัลอาวะลูนะยอมัลกิยามะห์ดังนั้นพวกเราจะเป็นประชาชาติสุดท้ายในโลกดุนยาใบนี้แต่จะเป็นประชาชาติแรกในวันกิยามะห์ รายงานโดยมุสลิม ต่อมาความประเสริฐในประการที่สามนั่นก็คือผลบุญของผู้ที่รีบไปมัสยิดตั้งแต่เช้า โดยมีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันอิกตะซะลายอมัลจุมุอะติกุสลันญะนาบะซุมมะรอฮาฟิสซาอะติลอูลาฟะกะอันนะมากอรบะบะนะนะตัน ผู้ใดที่อาบน้ำเหมือนกับการอาบน้ำจุนุบในวันศุกร์แล้วออกไปมัสยิดตั้งแต่เช้า ในชั่วโมงแรกเสมือนกับเขานั้นได้ทำกุรบานด้วยกับอูฐหนึ่งตัว วะมันรอฮาฟิสซาอะติสซานียะติฟะกะอันนะมากอรบะบะกอรตัน และในชั่วโมงที่สองเสมือนกับเขานั้นได้ทำกุรบานด้วยกับวัวหนึ่งตัว วะมันรอฮาฟิสซาอะติสซาลิซะติฟะกะอันนะมากอรบะกับชันอักรอนะ และในชั่วโมงที่สามเสมือนกับเขานั้นทำกุรบานด้วยกับแกะที่มีเขา วะมันรอฮาฟิสซาอะติรอบิอะติฟะกะอันนะมากอรบะดะจาจะตัน และในชั่วโมงที่สี่เสมือนกับเขานั้นได้ทำกุรบานด้วยกับไก่หนึ่งตัว วะมันรอฮาฟิสซาอะติลคอมิซะติฟะกะอันนะมากอรบะไบดอตัน และในชั่วโมงที่ห้าเสมือนกับเขานั้นทำกุรบานด้วยกับไข่หนึ่งฟอง ฟะอิซาคอรจัลอิมามุฮะดรติลมะลาอิกะตุยัสตะมิอูนะซิกรอ และเมื่ออิหม่ามออกมากล่าวคุตบะห์บรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะมานั่งฟัง ซึ่งในหะดีษนี้ก็ได้ บอกถึงผลบุญของผู้ที่รีบเร่งไปมัสยิดตั้งแต่เนิ่นๆซึ่งผลบุญนั้นก็จะลดหลั่งลงมาตามระยะเวลาที่ ผ่านไป ซึ่งจะสิ้นสุดเมื่อตอนคอเตบขึ้นทำการคุตบะห์นั่นเอง ต่อมาในประเด็นที่สองก็คือเรื่องของมารยาทและสิ่งที่ควรปฏิบัติในวันศุกร์ ประการที่หนึ่งอันอิกติซาลูการอาบน้ำละหมาด การอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาจาอะอะฮะดะกุมุลจุมุอะตะฟัลยักตะซิลมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ เมื่อคนหนึ่งในพวกท่านมาวันศุกร์ก็จงอาบน้ำเสียก่อน ต่อมาในประการที่สองแต่งกายให้สะอาดตัดเล็บให้สั้นใช้ไม้สีวักและก็ใส่น้ำหอม ต่อมาในประการที่สามการขอดุอาให้มากๆเนื่องจากในวันศุกร์นั้นจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับดุอาอย่างแน่นอน ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟีฮิซาอะตุนลายุวาฟิกุฮาอับดุลมุสลิมุนวะฮุวะกออิมุนยุศ็อลลียัสอะลุลลอฮะชัยอันอิลลาอะตอฮุอียาฮุมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ ในวันศุกร์จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่บ่าวคนใดก็ตามที่ขอดุอาตรงกับช่วงเวลานั้นอัลลอฮ์ก็จะประทานสิ่งที่เขาขออย่างแน่นอน ต่อมาในประการที่สี่การศอลาวาตแด่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะมินอัฟฎอลิอัยยามิกุมยอมุลจุมอะติฟะอักซิรูอะลัยยะมินัสศอลาติฟีฮิฟะอินนะศอลาตะกุมมะรูเราะตุนอะลัยยะรอวาฮุอบูดาวูด แท้จริงวันศุกร์เป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุดของพวกท่านดังนั้นจงกล่าวศอลาวาตแก่ฉันให้มากๆในวันนี้เถิดเพราะแท้จริงศอลาวาตของพวกท่านนั้นจะถูกนำมาเสนอแก่ฉัน ต่อมาในประการที่ห้า การอ่านซูเราะห์อัลกะฮฟี ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกอรออาซูเราะห์อัลกะฮฟียอมัลจุมอะติอะฎออาละฮูมินันนูริมาบัยนัลจุมอะตัยนิ รอวาฮุลฮากิม ผู้ใดผู้ใดที่อ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีในวันศุกร์อัลลอฮ์ก็จะทรงประทานแสงสว่างให้แก่เขาซึ่งมันเนี่ยจะส่องสว่างในระหว่างสองศุกร์นั่นก็คือระหว่างศุกร์นี้และศุกร์หน้านั่นเอง ต่อมาในประการที่หก ให้ทำความดีอื่นๆให้มากๆเช่นการบริจาคการอ่านอัลกุรอาน ต่อมาในข้อที่เจ็ดหยุดละหมาดซุนนะห์เมื่ออิหมัมขึ้นมิมบัรและตั้งใจฟังคุตบะห์ ต่อมาในประการที่แปดห้ามพูดในขณะที่อิหมัมกำลังกล่าวคุตบะห์ต้องเงียบและตั้งใจฟัง ดังนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซากุนตะลิซอฮิบิกะ อัน อันซิดยามัลจุมอะติวัลอิมามุยะฮตุบุฟะกัดละวาตะรอวาฮุลญะมาอะห์ แท้จริงเจ้าก็ได้สูญเสียผลบุญแล้วหากเจ้ากล่าวแก่หากเจ้ากล่าวแก่เพื่อนของเจ้าว่าจงเงียบเถิดขณะที่อิหมัมกำลังกล่าวคุตบะห์ ซึ่งหะดีษนี้เป็นการ เน้นย้ำถึงการห้ามพูดคุยกันในขณะที่อิหมัมหรือคอเตบกำลังทำการคุตบะห์เป็นอันขาดถึงแม้ว่าจะเป็นการตักเตือนคนข้างๆว่าห้ามคุยกันก็ตาม ต่อมาในประการที่เก้า ให้ละหมาดซุนนะห์สี่รอกะฮ์หลังจากละหมาดจุมอะห์ โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิลาศ็อลลาอะฮัดุกุมุลจุมอะตะ ฟัลยุศ็อลลีบะดะฮาอัรบะอันรอวาฮุมุสลิม เมื่อคนหนึ่งในพวกท่านได้ละหมาดจุมอะห์แล้วก็จงละหมาดซุนนะห์ต่อจากนั้นอีกสี่รอกะฮ์ โดยอุลามะได้อธิบายเพิ่มเติมว่าท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่า หะดีษนี้หมายถึงการละหมาดซุนนะห์หลังจากละหมาดจุมอะห์ที่บ้านหรือว่าที่มัสยิดก็ได้ ถ้าละหมาดซุนนะห์ที่มัสยิดให้ละหมาดสี่รักอะห์ และถ้ากลับไปละหมาดที่บ้านก็ให้ละหมาดสองรักอะห์ เนื่องจากมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิซาศ็อลลัยตุมุลจุมอะตะฟะศ็อลลูบะดะฮาอัรบะอัน วะมันกานะมินกุมมุศ็อลลียันบะดัลจุมอะติฟัลยุศ็อลลีรักอะตัยนิฟีบัยติฮิรอวาฮุมุสลิมวะอบูดาวูด เมื่อพวกท่านละหมาดจุมอะห์เสร็จแล้วจงละหมาดต่ออีกสี่รักอะห์ แต่ถ้าผู้ใดต้องการละหมาด หลังจุมอะห์ต่อที่บ้านก็ให้ละหมาดสองรักอะห์เถิด สรุปคำอธิบายของอุลามะเมื่อละหมาดซุนนะห์ที่มัสยิดก็ให้ละหมาดสี่รักอะห์เมื่อกลับไปละหมาดที่บ้านก็ให้ละหมาดสองรักอะห์ ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับเหล่านี้ก็คือความสำคัญและความประเสริฐ รวมถึงมารยาทที่พึงปฏิบัติในวันศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นวันที่สำคัญยิ่งสำหรับประชาชาติมุสลิมของเรา ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงเลือกให้วันนี้เป็นอีดประจำสัปดาห์เป็นซัยยิดุลอัยยามเป็นนายของเราบรรดาวันทั้งหลาย รวมทั้งมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ และอิบาดะห์ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการมาละหมาดจุมอะห์ร่วมกันที่มัสยิดนั่นเอง ดังนั้นจึงอยากจะได้ที่จะ ย้ำเตือนพวกเราทุกคนได้ให้ความสำคัญกับการมาละหมาดวันศุกร์ร่วมกันให้มากๆเพราะไม่ใช่ทุกคนครับที่ได้รับความสะดวกง่ายดายในการมาละหมาดร่วมกันที่มัสยิด และขอให้เราจงจำไว้ว่า เมื่อเราฟังคุตบะห์ห้ามพูดคุยกันเป็นอันขาดแม้แต่จะตักเตือนคนข้างๆว่าให้เงียบก็ตามเพื่อที่ให้เรานั้นจะได้รับผลบุญของการมาละหมาดวันศุกร์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเราไว้ อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم آمنهم في أوطانهم. اللهم كن لهم وليا ونذيرا ومعينا وظهيرا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.